คือต้องบอกเลยว่าน้องๆหลายคนเนี่ยไม่ได้ดูคลิปกันมานานแล้วนะครับวันนี้ป๋าเฟรมก็เลยจะมาทำคลิปแกล้งซะหน่อยเอาแพ้แพ้ก็เปลี่ยนเป็นแพ้ก็เปลี่ยนสิเขาเปลี่ยนไม่เป็น
มันเปลี่ยนไม่เป็นอะไร
โอ้ เขาเปลี่ยนได้ที่ไหนล่ะไปไปโอ้โหขี้นะพี่ ไม่เอาโอ้ย
นี่ก็เล่นแต่โทรศัพท์ดูอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
โอ้ย โอ้ย อ๋อ โอเคครับก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกๆคนทุกๆท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Panraprae Channel นะครับผมวันนี้อยู่กับผมแล้วกับป๋าเฟรมเก้าสิบองศาบางคนถามว่าพี่ทำไมพี่มาโผล่ช่องพี่แพรละวันนี้คือต้องบอกเลยว่าน้องๆหลายคนเนี่ยไม่ได้ดูคลิปกันมานานแล้วนะครับวันนี้ป๋าเฟรมก็เลยจะมาทำคลิปแกล้งซะหน่อยหลังจากที่เจ้าตัวน้อยเจ้าน้องเฟวาที่เราเพิ่งคลอดออกมาได้ประมาณเออเกือบเดือนแล้วนะครับผมทุกคนวันนี้ก็เลยแบบว่าอยากจะทำคลิปแกล้งหน่อยมีทุกคนบอกให้แกล้งพี่แพรแกล้งพี่แพรวันนี้ป๋าเฟรมก็เลยจะมาแกล้งพี่แพรโดยการที่พี่เนี่ยจะไม่สนใจแพรหนึ่งวันจะไม่ช่วยแพรเลี้ยงลูกเลยทุกคนคิดดูเอาแล้วกันว่าถ้าสมมติว่าผู้ชายเนี่ยหรือว่าคุณพ่อเนี่ยถ้าไม่ช่วยพี่แพรเนี่ยเลี้ยงลูกหนึ่งวันเนี่ยจะเป็นยังไงเพราะว่าหนึ่งวันนี้ไม่มีใครอยู่บ้านอยู่กันอยู่สองคน เออคิดดูเอาแล้วกันนะกับหมาหนึ่งตัวนะครับแล้วก็เจ้าตัวน้อยอีกหนึ่งคนนะครับทุกคนก็โอเคเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปตั้งกล้องผ้าปิดหน้าลูกเนี่ยมาดูสิ
ก็เอาออกสิ
เดี๋ยวออกยังไงเราเขาไอ้นี่อยู่เขาทำงานอยู่
เอา
เร็วๆดูลูกหน่อย
แล้วทำไมเฟรมไม่ลุกขึ้นมาทำล่ะ
แพรก็ดูหน่อยทีเนี่ยหน้าปิดผ้าปิดหน้าลูกเนี่ยแกไม่ทำอะไรเลยอ่ะ
แล้วแกเห็นแล้วทำไมแกไม่ทำอ่ะ
แกก็ทำดิ
อยู่ใกล้ๆเนี่ยโอ้
โอ้โหดูหน่อยเถอะไม่ค่อยจะดูเลยเขาดูงานอยู่เนี่ย โอ้
โอ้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 
แม่ง
ไป ตะแตก ขี้ปะเนี่ย
โอ้โห โอ้
ขี้ปะเนี่ยไหนแม่ดูเพื่อน
โอ้โห
แหม
อ๋อจะจะจะก็ว่า
ก็ดูแต่ผู้หญิงอะเนาะไปแพมเพิร์สมาดีเร็วๆเฟรมลูกขี้แพมเพิร์สหมด
เอ้า แพมเพิร์สอยู่ไหน
ไปลุกเอามาเร็วๆลูกขี้
ไม่รู้แกก็ไปเอามาเองดิเขาไม่ว่าว้ายเขาทำงานอยู่
ไปหยิบมาให้หน่อยเฟรมจะเปลี่ยนแพมเพิร์สให้ลูก
แกก็ไปหยิบมันสิแพมเพิร์สอยู่ไหนล่ะ
เร็วๆมันหมดเนี่ย
โอ้ไม่รู้อยู่เขาไม่รู้วางอยู่ตรงไหน It's okay ฮ่า
มึนจังเนาะ
ฮ่า It's okay
ลูกขี้ไม่หยิบผ้าแพมเพิร์สให้ลูกอีก
โอ้โห นูนจัด โอ้ แพ้เร็วลูกรออยู่
สบายยังเลยเนาะ
อ้าว มันจะไม่สบายอะไรล่ะวันนี้ก็ดูดิอยู่กันแค่สองคนเนี่ย แกนี่เนาะ ดูหน่อยเถอะ
เปลี่ยนแพมเพิร์สให้ลูกที
ไม่เอาเขาไม่กล้าปีกัน
ไปปั๊มนมอีกเนี่ย ไม่ไปปั๊มนมอีก
ไปปั๊มนมที่ไหน
ในห้องไง
ไม่เอาปั๊มเลย
ได้รอบปั๊มนมแล้วเฟรมก็มาเปลี่ยนแพมเพิร์สให้ลูกหน่อยไม่ได้หรือไงอ่ะ
จะบันอะไรจะบันอะไรก็ เอาแผลแผลก็เปลี่ยนเป็นแผลก็เปลี่ยนสิเขาเปลี่ยนไม่เป็น
มันเปลี่ยนไม่เป็นอะไร
โอ้ เขาเปลี่ยนได้ที่ไหนล่ะโอ้โถไม่เคยเปลี่ยนก็เปลี่ยนเลยเนี่ยเออเห็นไหมถ้าลูกหลับแล้วน่ะเห็นไหม
ไป
อุ้ย
ดูไว้ดูไว้แล้วก็หัดทำตามเนี่ย
ดูขี้เหรอ โอ้เต้าเฟวาขี้แตกแต่แม่ มาม่าเปลี่ยนเปลี่ยนเพื่อนให้นะลูกเดี๋ยวป๊าป๊าจะเปิดเพลงให้ฟัง
ต้องมาเปิดดูดูแล้วก็ไปทำตามนะเขาไม่
ดูอะไรล่ะก็ดูให้ทำเนี่ยโหดูดิปึ้งตะปึงตังตังนิงตะปึงตังตังนี่นี่นี่
เอา แล้วถังขยะมาดิล่ะ
อะไร
ถังขยะใส่ขี้เนี่ย
ไม่เอาเห็นไหมลูกสะอึกแล้วนะแพ้เร็วๆเดี๋ยวก็ไปเอามาใส่เองดิอุ้ย
ดูสิล่ะ
แพ้แกอย่ามาตลกใส่เขานะโอ้ยมัน
ขี้ลูกแก
รู้สึกปวดหัว โอ้ยโอ้ยเฮ้ยแพ้ เฮ้ย
ปวดหัวเหรอ เอ๊ะแต่ในรูปหัวเราะอะไรรูปหัวเราะ
น่ะ เห็นไหม
ชอบหัวใจ
เพวาหมาม้าแกล้งป๋าเนี่ย
เอวาชอบใจเหรอ
เพวาครับ เพวา
อะไรชะอึก
โอ้ย จะอึกเลยเห็นไหมน่ะ
ไปเอานมในตู้เย็นมาให้หน่อยลูกสะอึก
โอเคก็เดินไปดีแต่เขาดูลูกเอง
เฮ้ยมันอยู่แค่นี้เองตู้เย็นอ่ะ
เอามันก็อยู่แค่นี้เองป่ะตู้เย็นก็อยู่ตรงเนี้ยแกเดินไปแค่แป๊บเดียวก็เท่านั้นแหละ
เออแล้วแกก็เดินไปชีเนี่ย
สรุปใครใกล้กว่ากัน
แก
แกน่ะแหละใกล้กว่าแกเดินขวามือไปเขาก็ต้องเดินขวามือตามไปอีกเขาก็ต้องข้ามแกข้ามลูกไปอีกให้แกเฟวาปะล่ะ
เออ
เฟวาเดินตามไปเลยเนี่ย
ก็ไม่ต้องกินก็ไม่ต้องมาให้ลูกกิน
แกก็ไปเอามาแพ้โอ้แกอย่าไร้สาระว่ะ ไปไปโอ้โหขี้นะ <laughs> ไม่เอาเฮ้ย
อืม อืม
ไปเลยไปทิ้งเลย แทนไม่ทำอะไรเลยวันหนึ่งอ่ะมาลูกสาวมาลูกสาวก่อน ลูกสาว ลูกสาวเอ้ย แพรนั่ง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 
เปิดไม่ออกว่ะ
นั่งก่อนไป โอ้ย เยสนมซิงนะเนี่ย
อะไร
เปิดดังบวก ใช่ปลาลูกกินหน่อย
หนึ่งเดี๋ยวเขาไปปั๊มนม
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไป
ดูให้ก่อน ลูกจะเป็นไหมเนี่ย
แกนั่งลูกชะอึก ทำอะไรไม่เป็นสักอย่าง
ป้อนนมก็ป้อนไม่เป็นดูนะ
อ่าอ่าอ่าลูกอ่ะ จับสะอึกก่อน อืมอืมยิ้มหวานเลย
เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมเนี่ยแค่เนี้ย
ลูกยิ้มหวานลูกชอบลูกชอบให้อยู่กับมาม่าใช่ไหม โอ้โหยาคิ้วด้วยนี่ยาคิ้วอย่างนี้เลยดูแกดูนี่ ปัง อยู่กับมาม่า อืมอุ้ยนั่นเอ้า
มันเย็นเนี่ยลูกไม่กิน
แกก็ไปเอามาเองสิ โอ้แล้วเมื่อกี้ไม่หยิบมา
เอาน้ำอุ่นมาแช่นมลูกก่อน
โอ้ยแผ่
ไปเร็วๆเฟรมลุกให้หน่อย
เบื่อว่ะเบื่อจริงๆ
แค่นั้นแหละ เฟรมบอกให้เอาน้ำมาแช่ขวดนมให้ลูก
อะไร ก็กำลังจะเอาอยู่เนี่ย
มาเร็วๆ
โอ้ อะไรก็ไม่รู้
มันเย็นเนี่ยลูกไม่กินเอาน้ำอุ่นมาป่ะเนี่ย
เอาน้ำอุ่นมาเอา
แน่ใจ
แน่ใจแล้วพูดอยู่นั่นแหละ
อุ่นที่ไหนเนี่ยเฟรมน้ำเย็นเชียบ
มันนั่นแหละน้ำอุ่นพี่จะไปน้ำอะไรขนาดนั้น
เอาจับ แล้วตรงมันจะอุ่นให้ไหมล่ะ อยู่กับพ่อแป๊บนึงนะเดี๋ยวแม่เป่าผมก่อนนะลูกนะ นะ แม่เป่าผมก่อนนะ อยู่กับพ่อก่อนเอาฝากลูกหน่อย
ฝากลูกอะไร
ไปเป่าผมแป๊บนึงเร็ว
เอา แล้ว อุ้ยบ้าแกเดี๋ยว โอ้ลูกเอาแล้วไม่มาวางอย่างเงี้ย แก
ลูกนอนดีๆเป่าผมแป๊บนึง
เอ้ย เอาลูกสาว เอา อะไรอะลูกโอ้
หัดไว้เถอะ
หัดไปไหนละอากินไหมกินไหมลูก
จะได้ช่วยกันมั่ง
แพร
อะไร
ลูกไม่ยอมเปิดปากอะ
นี่ก็ทำงานได้
มาทำดีลูกทำหน้าตาอย่างเงี้ยดูดิแพรเนี่ยมาดูดิแพรเนี่ย ตอนนี้เขายัด
เฟรมเขาจะเป่าผมเสร็จไหมวันนี้
ตอนนี้เขายัดลงไปยัดเงี้ยมันทำเงี้ย
เออ
มันไม่กินนะโอ้โหอร่อยอ่ะโอ้โห
เอาไปกินหมดเลยอ่ะเฟรม
อะไร
เขาซื้อมา
ซื้อมาทำไมอ่ะซื้อมาก็ดูลูกสิเออ
เอามากินมั่งเขาหิวข้าว
เออ หิวข้าวเหรอ
หิวน้ำด้วยเร็วๆเขาอุตส่าห์ไปซื้อมาเขาใช้ให้แกไปซื้อแกก็ไม่ซื้ออ่ะทีนี้ก็ไปแย่งเขากินกันหมดเลยเนาะ
ไม่ไม่ อืม
ดูเห็นไหม
ลูกลูกแบบอืมอืมโอ้โหลูกตด
ใช่ที่ไหน
เปลี่ยน
ไม่เอาลูกนอนที่นอนดีๆหรอเฟรม
ก็นี่ไงนอนดีๆแล้วเนี่ย
ก็ออกจากผ้าห่มนอนบนที่นอนบนที่นอนสิ
ไม่เอาทำเอง ทำเอง เดี๋ยวทำเองโอ้อร่อยลูกโอ้ยอิ่มเลยอ่ะลูกสาวพ่อโอ้ยอะไร
จะหมดแล้วเนาะ โอ้โหเฟรม ไม่จะเหลือไว้ให้เลยเนาะ
อร่อย
เอาผ้าอ้อมมาเอาลงอะไรมาใส่รถเข็นที่เนี่ยเฟรมของลูกหมดแล้วเนี่ยมาเติมของสิ
เติมของอะไรก็เติมไม่เป็นก็ไปเติมเองดีแกทำเองเป็นไม่แพ้เขาถามจริงเมื่อกี้เขาก็ดูลูกไปแล้วผัดกันบ้างเถอะ
ผ้าอ้อมเนี่ย ผ้าอ้อมก็หมดแพมเพิร์สก็หมดเนี่ย
ไม่รู้ ไม่รู้
โอ้โหใช้แล้วก็ไม่เก็บเนี่ย
โอ้ ลูกลูกเทวดา ลูกว่าโอ้โห
โอ
โอ้
้
น่าเห็นไหมแพ้ ดูลูกเลยนะทำอะไรก็ไม่ดีสักอย่าง ที่หลังอ่ะดูหน่อย
พูดมากเลยเนาะ ใช้ก็แค่ใช้ก็แค่นี้
อุ้ย อุ้ย โอ้
เล่นแต่โทรศัพท์ดูอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
โอ้ย โอ้ ย
ใช้
โอ้ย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 
ดูลูก ดูลูกเนี่ย ก็เปิดแต่อะไรเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ทั้งวันทั้งคืน
โอ้ยเมื่อกี้เขาก็ดูลูกแล้วไงลูกก็ได้ไปแล้วไงโอ้ยอมแล้วยอมแล้วโอ้
ทีนี้ก็แค่นี้มันบ่น
ไม่เขาทำคลิปแกล้งเขาทำคลิปแกล้งแก
นอนดูนู่นดูนี่นั่นน่ะ หืม
เขาทำคลิปแกล้งแกเนี่ย
แกล้งอะไร
จะแกล้งแกน่ะกล้องซ่อนอยู่นั่นน่ะ
ไม่ได้แดกกูหรอก
เอาเขาทำคลิปแกล้งกันจริงอะไร อุ้ยก็ทำคลิปแกล้งเฉยๆอ่ะ ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะก็ทำคลิปแกล้งเฉยๆอ่ะมีปัญหาอะไรป่ะ
ให้มึงเลี้ยงห้าทีมึงบ่น
นะ
เลี้ยงทั้งวันเนี่ย
แล้วแกจะบ่นอะไรแพ้ เยสหน้าใสขึ้นนะเนี่ย
ต้องพูด
โอ้โห
ก็เหนื่อยไปเหมือนกันนะเฟรม
แพ้สิวไม่มีเลย โอ้โห โอ้โห
ต้องแดกกูจะแดกคนเดียว
เจ๊จะกินคนเดียวเลยเหรอ
เออ
แพ้ไอ้ไม่ดูลูกปวดหัวเลยลูกสาวเทวาปวดหัวเหรอลูกโอ้ลูก ปวดหัวเลยไหมครับแหมลูกยิ้มลูกหมาม้าไม่ให้พ่อกินด้วยทำไงเนี่ยหาลูกสาว อุ๊ย
อืมอืม
โอเคทุกคนก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับทุกคน วันนี้ <laughs> ไปแล้วสมน้ำหน้าทีหลังอ่ะ เดี๋ยวมึงโดนคนนี้อีก เดี๋ยวมึงโดนอีก อืมอืม